ว่าครม.มีการเห็นชอบให้วันที่ 12 สิงหาของทุกปีเป็นวันผ้าไทยแห่งชาตินะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นการรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ทุกภาคส่วนได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการส่งเสริมเรื่องของผ้าไทยเป็นที่ประจักษ์มายาวนาน จากสิ่งทอท้องถิ่นที่สูญหายไปให้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งนะครับแล้วก็ยังสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ประชาชนรวมถึงเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่ด้วยนะครับนี่ก็คือเรื่องของผ้าไทยนะครับเพราะว่าอัตลักษณ์ท้องถิ่นเนี่ยนะครับที่ประดิษฐ์ขึ้นโดยฝีมือคนไทยมีการใช้เทคนิคต่างๆมากมายทั้งการทอการจกการยกการขิดการล้วงมัดหมี่มัดย้อมอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็เกิดเป็นเอกลักษณ์ในแต่ภูมิภาคใช่ไหมอย่างทางเหนือก็มีผ้าไทยของเหนือผ้าไหมทางใต้ก็เป็นผ้าบาติกทางอีสานก็เป็นลายทอเฉพาะของเขา
ครับ อืม ครับ ครับ อืมใช่ สวย ครับ
ก็มีเสน่ห์ไปตามแต่ละภูมิภาค
คือเรียกว่าเป็นงานฝีมือระดับโลกนะผ้าไทยทั้งคุณภาพของเนื้อผ้าทั้งลวดลายสีสันเนี่ย
ครับ
ชาวต่างชาติเนี่ยก็จะนิยมชมชอบแล้วก็หลงไหลอย่างมากเนื่องจากเป็นภูมิปัญญามาดั้งเดิม
อะไรที่ handmade เนี่ยโอ้โหชาวต่างชาติชอบมาก
ครับ แล้ว สมเด็จพระพันปีท่านเนี่ยท่านก็มีการส่งเสริมพี่น้องประชาชนในเรื่องของผ้าไทยมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน
ครับ ครับ
จนทำให้ผ้าไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
อืม
และถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งเป็นสินค้าอย่างหนึ่งที่ชาวต่างชาติให้การยอมรับในฝีมือคนไทย
อืม ครับ อืม
สร้างงานสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้สำหรับผ้าไทย
ครับ อืม
นะครับ